เนมใช่ไหม
ใช่ครับ พี่สมคิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปเดี๋ยวพี่พาไปแนะนำให้ทุกคนรู้จัก
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะพี่จอย พอดีเนตตี้เดินเตะโต๊ะ
ขอโทษ
พี่นุชครับ พี่ทศครับ นี่เนมนะครับ เป็นพนักงานฝึกงานคนใหม่ จะมาช่วยพัฒนาในเรื่องของ UI application ให้กับพวกเราครับ เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้รู้จักกับพี่นุช เป็นโปรดิวเซอร์ แล้วก็พี่ทศเป็น project manager
สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เฮ้ย มองตาค้างเชียวนะ ชอบเหรอ
เปล่าพี่
นั่นแน่ วินเทอร์ นี่เนมนะ จะมาช่วยดูในเรื่องของ UI application
Hi Dev น่าเบื่อ
ผมไม่ได้อยากเป็นแค่ dev นะครับวินนี่
อ๋อ FC เซลฟี่ไหม
ชอบไหมล่ะ ผลงานของพี่เอง วินเทอร์เข้ามาเซ็นสัญญาเป็นสตรีมเมอร์ของบริษัทเรา
อ๋อครับ
แล้วที่นายบอกว่า นายไม่อยากเป็นแค่โปรแกรมเมอร์เนี่ย แล้วนายอยากเป็นอะไรอีก เอานะไม่ต้องอาย เราเป็นพวกเดียวกันแล้ว
คือ นอกจากอาชีพโปรแกรมเมอร์ที่ผมคิดใช้เลี้ยงชีพแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะเป็น pro player ได้ครับ
เยี่ยม Pro Player งั้น1-1กันหน่อยไหม
สวัสดีครับ วันนี้ผม MC เคียว รับหน้าที่บรรยายแมตช์หยุดโลกในวันนี้ครับผม และแน่นอนครับ วันนี้จะเป็นการดวลกันระหว่างของสุดยอด2 player ครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นี่เลย ฝั่งขวามือของผมครับวินเทอร์ฮันเตอร์แองเจิลจะมาปะทะกับข้าวมาแล้วครับกับข้าวเอ้ย หยอกหยอกขำใช่ไหมครับ ชื่ออะไร ชื่ออะไร
เนม101แล้วกัน
เนม101อันนี้ชื่อมึงใบหวยเนี่ยเพิ่งมาทำงานวันแรกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไหวนะ
ไหวดิ
โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอีกสักหนึ่งรอบด้านขวามือของผมครับ Winter Hunter Angel ปะทะกับเนม101ซึ่งกติกาของเราครับใครฆ่าได้3ใน5ก่อนถือว่าจะเป็นผู้ชนะและเขา2คนครับก็จะต้องใช้เบสในการดวลกันในวันนี้ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้จ้า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอ้โหเปิดมาวินเทอร์ออก damage ก่อนเลยส่วนเนมออกกันเวทครับผม
เขาทำอะไรกันครับแม่
ก็วินเทอร์ท้าเนมแข่งเกมไม่มีอะไรหรอก
เหรอน่าสนุกดีนะ
ไอ้เจ้าใส่แบบไม่ยั้งไม่ดูหน้าอีหน้าผมแล้วก็ first kill ได้ใน30วิวันนี้เนม101ถือหน้าซีดมากเลยครับตอนนี้เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับลุย
งั้นผมไปดูดีกว่า
อ่ะเป็นไงฮะเนม ulti ไม่โดนแล้วก็เจอวินเทอร์สวนกลับแบบ full damage เรียบร้อยสิครับโอ้โห จบนายน้อง เดือดมากครับ
อ่ะมาอีกคนละ
หมอนั่นใครอะแม่
รู้จักเขาหรือไงเรียกเขาแบบนั้นอ่ะ นั่นเนมเด็กฝึกงานโปรแกรมเมอร์คนใหม่
ซุ่มซ่ามแบบนั้นจะเป็นโปรแกรมเมอร์ได้เหรอ
นิสัยไม่ดีนะไปว่าเขาว่า ยังไม่ทันรู้จักเขาเลยเดี๋ยวก็ต้องทำงานด้วยกันน่ะเด็กฝึกงานเหมือนกัน
รู้แล้วนะแม่แต่ถ้าเขาไม่ได้เรื่องนะหนูจะฟ้องลุงทศให้จัดการ
นี่เป็นเด็กขี้ฟ้องตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่ะเลยที่ให้คุยกับคุณจอยอ่ะเรียบร้อยไหม
ระดับเนตตี้งานนี้คุณจอยให้ budget เต็มที่ค่ะเย็นนี้เตรียมไลฟ์ได้เลย
เก่งมาก
จังหวะนี้แหละวินนี่ ขอคืนหน่อยละกัน
นั่นไงโอ้โหจังหวะนี้นะครับสุดยอดมากเลยครับเนม101ทำได้ดีมากครับกระโดดเข้าไปซ่อนในพุ่มไม้แล้วกระโดดออกมา full ulti แบบ full system กันไปเลยครับโอ้โหแล้วก็เป็น first blood ของเนมในเกมนี้ไปเลยโอ้โห โคตรเก่งอ่ะ อุ้ยอุ้ยเอาแล้วครับเป็นเรื่องแล้วครับตอนนี้วินเทอร์ออกมงกุฎทองครับโอ้โหรับรองด้วยว่า fight เดียวเนม101ไม่น่ารอดครับผมเราจะเอาอะไรดีอะมงตุ้มมงตุ้มมงตุ้มมงไปสู้เขาเหรอมันสู้ไม่ได้เข้าใจไหมเพื่อนอย่าเครียดอย่าเครียด โอ้ยนี่ก็ใส่ไม่ยั้ง โอ้ยเอาแล้วแล้วสิ่งที่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับเนมโดน damage ชุดนี้เข้าไป 5,000 บวกจบเกมครับสรุปว่าวินเทอร์ฮันเตอร์แองเจิลชนะเนม101ไป3-1ครับผมจบเกม เล่าเป็นว่านะครับผม MC เคียวหมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ขออนุญาตไปประจำป้อมที่แท้จริงก่อนนั่นคือป้อมยามบริษัทครับผมแล้วไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ น้อง น้องซ้อมเยอะๆนะ อุ๊ย
เราว่านายไปเป็นเดฟอะดีละ นูบ
พี่ ผมนิกกี้นะพี่ชื่ออะไรอะ
เนมครับ
พี่ถนัดตำแหน่งอะไรอะ
พี่ก็ เล่นฟาร์มกับ offlane เป็นหลักนะทำไมอะ
คืนนี้จะชวน up rank อะคนขาดพอดีเลย
เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนี่พี่เล่นห่วยแค่ไหนอะ
โหพี่แค่เล่นตัวไม่ถนัดเปล่าแต่ step พี่ก็ได้อยู่นะเอางี้เดี๋ยวคืนนี้ผมแบก มาเดี๋ยว add ก่อนเลย นี่ ผมไปก่อนนะ
เดี๋ยวยังไงคืนนี้ผมสรุปให้อีกทีนะพี่ทศ ไง
ครับ
ฝีมือไม่ธรรมดานี่เราอะ
พี่คิดเล่นเป็นด้วยเหรอครับ
1-1มาล่ะ เราเล่น เมื่อก่อนพี่ก็เล่นเกมเหมือนเราแหละ
เพราะวันนี้ผมได้ดวลกับวินเทอร์อะผมรู้เลยว่าฝันผมคงอีกไกล
อย่าไปคิดมาก วินเทอร์เขาระดับ pro player แล้ว แต่การจะเป็น pro player จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายไง มันก็เหมือนนักกีฬาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ วินเทอร์เขาก็เลยเลือกที่จะเป็น streamer influ ชีวิตดูง่ายกว่าเยอะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง งั้นฝันผมคงอีกไกลพี่ ผมยังสู้เขาไม่ได้เลย
ไม่หรอก มันก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเราด้วยแหละว่าเรามีความตั้งใจขนาดไหนแต่พี่ว่านายก็มีแววเป็น pro player ได้นะ
เฮ้ยพี่พูดเล่นมะเนี่ย
พูดจริง ลองไปดูนี่ดิวิธีการฝึกซ้อมของพวกนักกีฬา esports อะ เหมือนมันจะมี ศูนย์ esports Technology Center เขาเปิดอบรมอยู่นะลองไปดู อ๋อแล้วก็โต๊ะทำงานของนาย อยู่ตรงนู้น โอเคนะไปละ
ครับพี่
อ๋อ นายรู้ปะว่านายเป็นคนแรกเลยนะที่ฆ่าวินเทอร์ได้แบบการดวล1 ต่อ 1อะ สุดยอด
พี่เนมพร้อมป่ะพี่
พร้อม แล้วอีกคนใครอ่ะ
พี่แนทพี่สาวผมเองพี่เนม
เดินชนคนอื่นแล้วยังจำไม่ได้อีก
เดินชน อ๋อ ที่เดินชนหน้าออฟฟิศอะนะ
วันวันนายเดินชนคนไปทั่วหรือไง
ไม่ต้องเถียงกันแล้วพร้อมนะผมจะกดชวนชาวโลกแล้ว
โอเคชวนเลย
สวัสดีครับอีก2คนถนัดอะไรครับบอกได้นะครับเปิดไมค์ด้วยนะ
พวกนายเลือกเลยเราสองคนเล่นได้หมด
งั้นผม offlane พี่เนมฟาร์มพี่แนท mage อีก2คนก็ฝาก sup กับ carry ด้วยนะครับ
รวมตัว Enemy double kill. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นายป่าทำ damage หน่อยดี
เติมอยู่ใจเย็นใจเย็น เนี่ยมาแล้วว่าเข้าดิเปิดเลย
โอ้ย
เรากำลังถูกโจมตี
ขออีก2เกมขออีก2เกมไปก่อนนอนก่อนนอนไปตาท้ายตาท้ายตาท้าย เดี๋ยวแรงก็ขึ้นแล้วเนี่ย
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง Onslaught. Double kill. Victory.
เดี๋ยววันนี้พี่พอก่อนละกัน แต่ถ้าจะเล่นกันต่อก็ตามสบายเลยนะ
โหพี่เนมดาวผมกำลังมาเลยอีกดาวเดียวแรงผมก็อัพแล้วเนี่ย
พอเถอะพรุ่งนี้ต้องไปทำงานเช้าอีกบายทุกคน
งั้นพี่ไปนะไปเจอกัน
โหออกกันหมดเลยอีก2คนต่อไหมครับ ฮัลโหลครับอีก2คนต่อไหมอ้าวออกไปแล้ว
เอาเป้าวะ
สวัสดีครับเนมเชื่อยังว่าของแท้
เฮ้ยของแท้จริงด้วยเหรอพี่
คือพี่ว่าการเดินเกมนายอ่ะดีนะมีทักษะวิธีคิดเฉพาะตัวดี
ครับครับขอบคุณครับ
อยากเข้าทีม esports ด้วยกันไหมล่ะ ถ้านายสนน่ะเราอยากให้นายได้ลองไปอบรมที่โครงการนี้หน่อยมันน่าจะเติมเต็มสิ่งที่นายตามหาอยู่นะ
ทำอะไรอะ
เฮ้ย
เล่นเกมเหรอเดี๋ยวฟ้องนะคิดแน่
เล่นเกมอะไรเราแล้วมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงตกใจหมด
ขวัญอ่อนจัง
เออนัตตี้ เมื่อคืนอะจำได้ปะ คนที่ support ให้เราอะ
อืมมีอะไรอะ
ก็จริงๆแล้วเขาคือ มอนเมดอน
โอ้ย ตลกแล้ว pro player เขาจะมาเล่นกับเราทำไมเสียเวลา
ก็เนี่ยเขาแชทมาหาเราเมื่อคืนแล้วก็แนะนำโครงการอะที่เรากำลังอ่านอยู่เนี่ย
โครงการอะไรอะ
คือตอนนี้ศูนย์ eSport Technology Center ภายใต้การดูแลของสมาคมกีฬา eSports แห่งประเทศไทยเขากำลังเปิดรับสมัครเข้าอบรมหลักสูตรวิชาชีพเกี่ยวกับกีฬา eSports แบบครบวงจรเลย
หลักสูตรวิชาชีพ esports เออเจ๋งดีนะเพิ่งเคยได้ยินอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็เนี่ย
อะไรเนี่ย มาวันเดียว จินกันแล้วเหรอ
เออ เปล่าค่ะพี่เธอเห็นเนมเขาบอกว่ามีแบบอบรมเกี่ยวกับวิชาชีพ esports อ่ะ
อืม ก็เหมาะนะ ฝึกเยอะๆล่ะ เออนัตตี้เย็นนี้อย่าลืม set live ให้พี่นะลูกค้าเข้า
โอเค
โอ้อะไรอ่ะอุตส่าห์เป็น FC มาตั้งนานพอเจอตัวจริง fierce จังวะ
พี่เขาไม่ได้ fierce อะไรหรอกแค่ไม่สนิทกันอะแล้วไอ้หลักสูตรอาชีพ esports อะมีอะไรบ้างหรอ
ก็มีเยอะเลยนะแต่เราอ่ะสนใจหลักสูตรนักกีฬา esports เขาสอนเข้มข้นมากเลย เราดูหลักสูตรคร่าวๆแล้วก็ เขามีห้องฝึกซ้อมสำหรับนักกีฬา esports โดยเฉพาะเลยนะอุปกรณ์พร้อมเลยไปแต่ตัวแถมเรายังสามารถเรียนผ่านระบบออนไลน์ก็ได้ส่วนหลักสูตรก็แบ่งเป็นระดับไปเรื่อยๆนะฝึกสอนโดยโค้ชระดับทีมชาติเลย ที่สำคัญอบรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แถมเรายังได้ใบประกาศนียบัตรรับรองจากทางสมาคมอีกนะ เราอ่ะจะได้เป็น pro player จริงๆก็คราวนี้แหละ ความฝันจะเป็นจริงแล้ว
งั้นก่อนจะเป็น pro player ว่างเนาะ ไปขนอุปกรณ์เตรียมไลฟ์ให้ขวัญใจนายไง ไป
ช็อต feel อ่ะไปก็ไป